ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่โจทย์ว่า x กำลังสองบวกสี่เท่ากับสามอ่ะข้อนี้นะคะ เราจัดการย้ายข้างค่ะนักเรียน จะได้ว่าเป็น x ยกกำลังสองเท่ากับสามลบสี่อ่า x กำลังสองก็จะเท่ากับลบหนึ่ง จากข้อนี้นะคะ นักเรียนพิจารณาดู x ยกกำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง มีจำนวนจริงใดๆไหมคะ ที่สามารถยกกำลังสองแล้วเท่ากับจำนวนที่ติดลบ ข้อนี้ตอบว่าไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราก็เขียนคำตอบว่าเป็นอะไรคะ ไม่มีคำตอบนะคะ ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงนะคะ เหมือนกับลักษณะข้อนี้เขาก็มาหลอกๆนักเรียนนะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้านะคะ โจทย์บอกว่า สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวก x ลบสอง เท่ากับศูนย์ ข้อนี้นักเรียนต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบ อ่า แยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บนะคะ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวก x ลบสอง แยกได้เป็นอะไรคะ สาม เอ็กซ์ อ่า เขียนไปก่อนนะ ด้านนี้ก็เป็น x เพราะ สาม เอ็กซ์ คูณกับ x ก็เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ อ่า คราวนี้นักเรียนมาดูว่าอะไรคูณกันแล้วเป็นลบสอง บวกกันแล้วเป็นหนึ่ง ง่ายมาก ก็คืออะไรนั่นเอง สองกับหนึ่ง แต่นักเรียนจะเอาสองวางไว้ตรงไหน หนึ่งวางไว้ตรงไหนนะคะ อ่ะ สอง หนึ่ง อ่ะ ถ้าครูวางไว้แบบนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูนะ สองคูณกับ x ก็เป็นอะไรคะ สอง เอ็กซ์ สามคูณกับหนึ่งก็เป็นอะไรคะ สาม เอ็กซ์ ถ้านักเรียนจะทำให้ตรงกลางกลายเป็นบวก x นะคะ นักเรียนจะต้องใส่เครื่องหมายอะไร ใส่เครื่องหมายลบไว้ที่หน้าสอง แล้วก็ทำไมคะ บวกไว้ที่หน้าหนึ่ง ตรงนี้นักเรียนก็จะกลายเป็นลบสอง ตรงนี้ก็เป็นบวกหนึ่ง ลบสองบวกหนึ่งก็กลายเป็นบวก x นะคะ จากบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดนี้นะ นักเรียนก็จะได้ว่ามันอยู่ในรูปอะไรละ อยู่ในรูปของ a คูณ b เท่ากับศูนย์แล้วนะคะ a เท่ากับศูนย์หรือว่า b เท่ากับศูนย์ซึ่ง a ในที่นี้ก็คืออะไรคะ สาม เอ็กซ์ ลบสอง b ในที่นี้คืออะไรคะ x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับศูนย์ หรือ x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์นะคะ x สาม เอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับศูนย์นะคะ x ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ สองส่วนสาม ส่วน x บวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์ x ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า x เท่ากับสองส่วนสาม หรืออะไรคะ ลบหนึ่ง จะเห็นได้ว่าในการแก้สมการกำลังสองนะคะ เราต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะ
ที่หก
นะคะ ข้อที่หก โจทย์บอกว่า ยี่สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวกสี่ เท่ากับ ยี่สิบ เอ็กซ์ ข้อนี้เราจัดรูปก่อนนะคะ เราก็จะย้ายข้างมาเป็น ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ย้าย ยี่สิบ เอ็กซ์ มาก็เป็นลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ ส่วนบวกสี่คงไว้เหมือนเดิมนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเหลืออะไรคะ ศูนย์ ข้อนี้เราต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บนะคะ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง เราจะสามารถแยกได้เป็น ห้า เอ็กซ์ คูณกับอะไรคะ ห้า เอ็กซ์ หรืออีกอันนึงก็จะเป็น ยี่สิบห้า เอ็กซ์ คูณกับ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งน่าจะไม่สามารถแยกได้ อะไรที่เราคูณกันเป็น สี่ นะคะ แล้วเราจะบวกสองข้างแล้วทำให้เป็น ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ สี่ นะคะ นักเรียน ข้อนี้ง่ายๆเลยคืออะไร สอง สอง เป็น สี่ นะคะ ตรงนี้เราต้องเป็นเครื่องหมายอะไร ลบ ลบ เนื่องจากว่าตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ ลบ สิบ เอ็กซ์ ตรงนี้ก็กลายเป็นอะไรคะ ลบ สิบ เอ็กซ์ ลบ สิบ เอ็กซ์ บวกลบ สิบ เอ็กซ์ ก็กลายเป็นอะไรคะ ลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ ตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราแยกตัวประกอบได้เรียบร้อยแล้ว แล้วเพราะฉะนั้น ห้า เอ็กซ์ ลบ สอง คูณ ห้า เอ็กซ์ ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ นะคะ ก็คือ a คูณ b เท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง แต่เผอิญว่าข้อนี้ทำไมคะ ห้า เอ็กซ์ ลบ สอง ห้า เอ็กซ์ ลบ สอง มีค่าเป็นไงกัน เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ห้า เอ็กซ์ นะ อ่า ครูเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ ก็จะได้เป็น ห้า x ลบสอง เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น x เราก็จะมีค่าเดียวเป็นอะไรคะ สองส่วนห้า เท่ากับ คำตอบของเรานะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดโจทย์บอกว่า หก x กำลังสอง บวก สิบสาม x ลบห้า เท่ากับศูนย์ ข้อนี้มันอยู่ในรูป ax กำลังสอง บวก bx บวก c เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีการแยกตัวประกอบได้เลยนะคะ ข้อนี้เราจะแยกตัวประกอบได้เป็นอะไร หก x กำลังสองนะคะ หก x กำลังสอง นอกจากจะเป็น หก x คูณกับ หนึ่ง x นะคะ อีกอันนึงที่เราจะทำได้คือแยกได้เป็นอะไรคะ สาม x กับ สอง x นะ สาม x ในเรื่องการแยกตัวประกอบเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก นักเรียนจะต้องฝึกในการแยกตัวประกอบให้ได้นะคะ อ่า สาม x คูณกับ สอง x ก็เป็น หก x กำลังสองละ อะไรคูณกันแล้วเป็น ลบห้า ก็คือ ห้า กับ หนึ่ง แต่นักเรียนจะเอา หนึ่ง กับ ห้า วางไว้ตรงไหน ถึงจะบวกกันแล้วเป็นอะไรคะ เป็น สิบสาม อ่า ครูเอา ห้า วางไว้ตรงนี้ เอา หนึ่ง วางไว้ตรงนี้ คราวนี้นักเรียนลองมาดูนะคะ หนึ่ง คูณกับ สอง เป็นอะไรคะ เป็น สอง x อ่า ต่อไป สาม คูณกับ ห้า เป็นอะไรคะ สาม ห้า เป็น สิบห้า x ทีนี้เราจะทำให้มันเป็นบวก สิบสาม x นักเรียนจะใส่เครื่องหมายไว้ตรงไหน บวกไว้ตรงนี้ ลบไว้ตรงนี้ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายของนักเรียน หน้า หนึ่ง ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายอะไรคะ ลบ หน้าเลขห้าก็จะกลายเป็นเครื่องหมายอะไรคะ บวก โอเคนะคะ จากสองวงเล็บนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้รู้ว่า a คูณ b เท่ากับศูนย์ละ อ่า a คูณ b นะ a คูณกับอะไรคะ b เท่ากับศูนย์ละ เพราะฉะนั้น a เท่ากับศูนย์ หรือ b เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้เป็น สาม x ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ หรือ สอง x บวกห้า เท่ากับศูนย์ x นักเรียนก็จะมีค่าเท่ากับอะไรคะ หนึ่งส่วนสาม หรือ x เท่ากับลบห้าส่วนสองนะคะ คำตอบก็เป็น x เท่ากับหนึ่งส่วนสาม ลบห้าส่วนสองนะคะ ข้อที่เจ็ดก็เรียบร้อยนะคะ